ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และ สาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ FC soonthornchai ครับในคลิปนี้ ท่านใดเคยเจอปัญหาแบบนี้บ้างครับ จะเห็นที่ตรงหน้าจอตรงนี้นะฮะ มีการกระพริบครับ คีย์แล้วก็เป็นรูปแบตเตอรี่นะครับอันนี้คือเป็นสัญญาณบอกว่า smart key ของคุณนั้นแบตเตอรี่อ่อนแล้วครับต้องทำการเปลี่ยนเดี๋ยวไปดูว่า เปลี่ยนเองง่ายๆทำอย่างไรแล้วก็ราคาแบตเตอรี่นี่ก็ ถ้าเป็นตามร้านคอมนะครับต้องบอกว่าประมาณ35 บาทถ้าเป็นเซเว่นก็40 กว่าบาทครับผมสามารถดูคลิปนี้แล้วสามารถเปลี่ยนเองได้ง่ายๆครับ ประหยัดเยอะเลยครับผม ครับผมก็ มาชมวิธีการเปลี่ยน แบตเตอรี่นะครับให้กับ smart key นะครับ ปัจจุบันนี้ กุญแจก็จะประมาณนี้ครับใช้ smart key กดรีโมท ปลดล็อก ประตู นะครับสามารถทำได้นะ วิธีการนะครับก็ แล้วแต่รุ่นนะครับ ปลดลูกกุญแจนี้ใช้วิธีการอย่างนี้เลยเนี่ย ใช้อุปกรณ์ที่เขาให้มาหรือเขาเรียกว่าใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่นะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยไม่ต้องวิ่งหาเลยครับเนี่ยใช้ส่วนปลายของกุญแจ เป็นกุญแจแมนนวลแบบนี้ครับ เนี่ย แล้วก็ แหย่เข้าไปตรงร่องนี้นะครับผม เนี่ยง่ายๆเลยฮะเปลี่ยนได้ง่ายๆเพราะ จากประสบการณ์ ก็คือถ้าให้ร้านหรือว่า ร้านทานกุญแจทั่วไปก็จะ ราคาไม่ต่ำกว่า200 บาท ถึง300 บาทนะครับแค่เปลี่ยนถ่าน smart key เฉยๆครับผมก็เลย ในคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ต้องการจะ เปลี่ยน ด้วยตัวเองง่ายๆนะครับเนี่ย ใช้วิธีการงัดแบบนี้ง่ายๆนะฮะเนี่ย ต้องทำด้วยความระมัดระวังแล้วก็ ค่อยๆแกะออกครับ นี่ครับแค่นั้นเองครับนี่ครับ ก็จะพบถ่าน เขาเรียกว่า ถ่าน รหัสของเขาไว้เป็น CR2032 และตัวรุ่นนะครับเป็นถ่าน แบบกลมนะทรงแบบนี้ด้านบนนี้ก็จะเป็นขั้วบวกนะครับชัดเจนเราก็ต้องแกะออกมาแล้วเปลี่ยนนะฮะแค่นั้นเองนะฮะ ก็ไปหาซื้อถ่านมาในไซส์นี้ นะผมซื้อมาเปลี่ยนแล้วก็จะเป็น จากเซเว่นเนี่ยน่าจะ43 บาทแล้วก็ถ้าเป็นร้านคอมพิวเตอร์ทั่วไปก็ใช้ได้เช่นกันก็ 35 บาทครับผม นะก็ประหยัดไปได้อีกหลายบาท นะฮะนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆครับ เมื่อเปลี่ยนเข้าไปแล้วก็นำใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมครับผมไม่ได้ยุ่งยากเลยนะฮะ เนี่ย ก็ประกบเข้าไปครับ แค่นั้นครับแล้วก็กดให้แน่น นี่ครับสามารถทำเองได้ง่ายครับสำหรับการ เปลี่ยน แบตเตอรี่หรือว่าถ่าน smart key สำหรับรถยนต์ด้วยตัวเองง่ายๆครับ ขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับโชคดีมีชัยพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ